สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทาง BG Sport นะครับ ต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับฟุตบอลอุ่นเครื่อง Soccer Champions Tour ครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Barcelona ครับ จะเจอกับ AC Milan
ก็นักเตะทั้งสองทีมนะครับ ลงสนามเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายชื่อผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมกันหน่อย
4-2-3-1 นะครับ
ครับ
ผังเนี่ย ขวาเป็นราฟินญานะฮะ
ใช่
ซ้ายเป็นเปาวิกเตอร์นะครับ
วิกตอร์
formation 11 ตัวจริงครับ 4-2-3-1 นะครับ
คล้ายๆกันรู้สึกราฟาเอลเลอาวันนี้เล่นเป็นเหมือนเป็น playmaker นะ แต่ตำแหน่งเขาเนี่ยเป็นปีกซ้ายอาจจะสลับกันแหละครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า 3 ตัวบนเนี่ยพูลิสิต ชุกเวเซ่ แล้วก็เลอาเนี่ยสลับกันได้หมดเลย
เอาละครับแล้วบาร์ซ่าจะเป็นผู้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ อิลคายคนเดียวกันอยู่ที่บอลครับ เริ่มเกมครับ 45 นาทีในครึ่งแรกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มารับชมไปพร้อมๆกันครับซ่าจัดๆครับตอนนี้ มาทางกราบขวาให้มา ชูเวเซ่ไหลที่ช่องนี้ภูลิสิตข้างในภูลิสิตมองปาดเรียบร้อย โยวิชครับชาร์จจ่อๆเข้าไปครับ โอ้โหมาน้อยแต่มานะ แล้วมานะจ้าแล้วจบเลยครับ
มาแล้ว 1-0 จาก AC Milan ครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวครับ ดูครับมูซ่าเล่นกับชูเวเซ่ครับ แล้วภูริสิทธิ์ขออยู่ลูกนี้ไม่ล้ำครับ แล้วดูกองหลังบาซ่าไปเหม่อครับ ปาดเลียดๆมาช้าจอๆลูกนี้ 1-0 เอาละครับ บุกน้อยแต่ชัวร์กว่าครับ โอ้โห แล้วภูริสิทธิ์จ่ายลอดขาเลยครับ ดูครับเล่นกันอยู่ 3 คนครับ ชูเวเซ่ภูริสิทธิ์แล้วก็คนจบสกอร์เป็นโจวิดครับ
เราก็ชี้ครับ คูลิซิช ไปที่เรอัลให้ภูลิสิตเข้ามาในกรอบแล้วโอ้โห
เอา โอ้โห
แม่กันหลอกหน้าเท้ายิงไปเลยครับโอ้โหดูสิครับ
โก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 
โอ้โห
กัปตันอเมริกาครับโอ้โหเล่นที่อเมริกาแล้วทรงพลังครับภูริสิทธิ์ครับขวัญใจของอเมริกายิง1จ่าย1ดูครับหลุดมาไม่มีใครรอก็ยิงยัดเลยครับลูกนี้เนี่ยตั้งใจนะครับคือมองเนี่ยหลอกครับมองโยวิดหลอกแต่ว่าเห็นว่าทางด้านของแตเซเกนเนี่ยเปิดมุมให้กับยิงเสยไปเลยครับโอ้โห
โอ้โหนี่ลูกนี้เหลือร้ายมากครับลีลาคือใครก็คิดว่าจ่ายครับมุมแบบนี้
ครับ
แล้วแกหลอกทั้งหน้าตาหลอกทั้งหน้าเท้าด้วยครับ โอ้ยิงง่ายๆเลยครับ มีท่าเยอะจริงๆครับแล้วโดนตัดได้บอลอยู่ที่เลวานกระดกมาสวยราฟินญาสับด้วยซ้ายใครจะขายโอ้โห
เอา โอ้โห
มองไหมตวัดยิงโอ้โห
โอ้โห
ยังไม่ได้ครับบาซ่า สาดโด่งขึ้นหน้ามา เก็บกินได้ไหมเก็บไม่ได้แล้วเอาแล้วครับราฟินญามาอีกแล้วราฟินญาให้เข้ามาที่เลวานยิงเองเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โห นุ่มๆเลยครับลูกนี้
คมกริบเลยครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับตีไข่แตกมาเป็น1-2ครับลูกนี้เนี่ยต้องชมราฟินญาครับที่เลือกจ่ายครับ แล้วเนี่ยครับสกัดไม่ดีครับเซเลเมเกอร์บอลเก็บได้ที่ราฟินญาปาดมาแล้วดูเลวานครับเอียงขวาแล้วโอ้โหเบียดเสาเข้าไปเลยครับ ดูมุมนี้ฮะว่าบอลเนี่ยมีโค้งนิดๆด้วยครับ สมกับกองหน้าระดับโลกเลยครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ เอาแล้วครับ1-2บาร์ซ่าไล่มาแล้วครับแล้วก็ต้องถึงมือของเลวานจัดให้ครับ
ฝากมาที่ โอ้โหแล้วแทงช่องนี้สวยเลยครับราฟินญาอีกแล้วครับท่าน3-4
โอ้โห
จังหวะด้วยซ้ายเนี่ย บอลมันไม่สายเข้าหาประตูเลยครับราฟินญา1-3ราฟินญารอเพื่อนดีกว่าครับ ตัวใกล้ๆไม่จ่ายวะ เอาออกขวาไปครับ เอาครับบาย่ามองแล้วโยกมาดูนี่เลวานโขกโอ้โห
โอ้โห ตอนเซฟบนเส้นเลยครับตอริอานี่ครับโอ้โห
ทางซ้ายยัดกลับมาราฟินญาจะเปลี่ยนเลวานตอกมาแล้วยิงเรียบร้อยครับไม่ล้ำแล้วล้ำไหมฮะล้ำไปก่อนโอ้โห
เอ้ย โอ้โห มาครับ ราฟินญาจับแล้วดู vision กระจายให้เลวาน
โอ้โหล้ำครับ
แล้วจริงๆเนี่ยเผลอๆอาจจะล้ำตั้งแต่เลวานแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ เรอัลบอลลง เลอัลเผาแล้วครับเลอัลเผาแล้วครับเลอัลโชว์ครับตอนนี้เลอัลโชว์ครับล็อกมาหนีเลอั
โอ้โห เอ้ย เฮ้ย
ลชิปซะเลยครับ เราไปติดเล่นซะแล้วไง
โอ้โห
เพื่อนก็อยู่ไม่จ่าย
ทดเจ็บกำลังจะครบครับเหลืออีก5วินาทีครับ แล้วผู้ตัดสินบอกเป่าเลยดีกว่าครับเรียบร้อยครับ 2-1 ครับมิลานนำบาร์เซโลนาอยู่นะครับ
แทงเข้ามาตรงนี้ครับเบอร์นาล ชิมต่อราฟินญาให้เป่าไว้ต่อยกมาเล
โอ้โห้
วานโอ นิ่มๆเลยครับ
2-2ครับตีเสมอครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับประตูที่2ของเขาในเกมนี้ครับ
โอ้โห
จังหวะปาวิกตอร์ใจกว้างดังมหาสมุทรแปซิฟิกครับ แล้วคนที่เล่นกันเนี่ยคือดาวรุ่งล้วนๆนะครับโอ้โหแต่จุดเริ่มต้นมาจากราฟินญานะครับ
โอ้โห อีกเช่นเคยครับ
แทงมาให้กับปาวิกตอร์ครับแล้วก็คนยิงเนี่ยเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ
โอ้โห vision การจ่ายบอลนี่สุดๆเลยครับเอาจริงต้องชมอันลูกนี้เนี่ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ราฟินญาจ่ายดีมาก จ่ายตัดหลังมาเลยอ่ะ
คือราฟินญาเนี่ยครึ่งหลังขยับมายืนเป็น playmaker นะ
ใช่
แล้วออกบอลซ้ายขวานี่โอ้โหได้ลุ้นทุกลูกครับและลูกนี้ก็ได้สกอร์ที่ต้องการครับตีเสมอ2-2ครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
จบ 90 นาทีเสมอกันไป 2-2 นะครับ มิลานนำก่อน 2-0 ครับจากลูก้าโจวิชครับแล้วก็ทางด้านของคริสเตียนพูลิซิชก่อนที่บาร์ซ่าจะตีเสมอได้ครับจาก 2 ประตูของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ เสมอกันไปครับแต่ว่าคู่นี้ จุดโทษนะฮะ
ซ้ายของเบนาเซอร์ มาดูกันครับ ย่างสามกลุ่มเข้าไปจนยิงเซฟไปเลยครับเบนย่าโอ้โห
โอ้ย
นี่แทบจะเป็นเซฟแรกเลยนะครับแล้วเซฟจุดโทษไปเลยครับโอ้โหเอาละครับในเกมอาจจะยังไม่ค่อยเข้าตานะครับลอเรนโซแต่ว่าการเซฟจุดโทษเราก็ไม่แน่ครับกุนเด้กับลอเรนโซตอริอานี กุนเด้โอ้โหยิงออกไปเองครับแล้วอ่านทางถูกด้วยนะ
โอ้ย คือไปถูกครับแต่ว่ากุนเด้จะยิงฉีกครับ
แฟนๆในสนามนี่ได้ดูคุ้มค่าบัตรอะ
ครับ
นะครับคาราเบีย มองแล้ว เอาผมว่าซ้าย เห็นไหม
นี่ไงโอ้โห
โอ้โห เอาไหมเพิ่มความสนุก
อ่านขาด
เรามาลองทายกันดีกว่า
คือเราจะติดปลายนวมกันหรือยังไงฮะ
<laughs> ไม่ใช่
นี่คือจตุรมิตรนะฮะ
<laughs> เออว่ะ
บอลมัธยมครับสิครับ
เฮ้ยใช่ว่ะใช่ว่ะ สุกุหลาบเจอเทพศิรินครับ
ครับ
เอาครับ ชุนเย็นหลอกหนึ่งทีเรียบครับโอ้โห
โอ้โห
แม่ จัดไป2เซฟครับตอริอานี่ ตอนนี้บาซ่าไม่เข้าไป2นะครับ โอคาฟอร์เรียบร้อยแล้วครับง่ายๆเลย
2-0 ของ AC Milan ครับคนที่ 3 ของบาร์ซ่าถ้าไม่เข้านี่เดือดร้อนครับ
ลูกที่3ของ Barcelona เบอร์นา สายลูกนี้ตรงกลางเลยครับ
โอ้โห
นะ มาครับกาลูลู ดวลกับเป็นย่า กาลูลู ยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหเอาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ตอนนี้ถ้ายิงเข้าเท่ากันนะครับ เป็นอย่างนั้นสบาย เอาละครับ โอ้เป็นโทนี่นะ โทนี่เฟอร์นันเดสนะ
ครับ
ยิงลูกนี้ง่ายๆครับเอาเท่ากันครับ
โอ้ เอาแล้ว 4 คนเข้า2ทั้งคู่ครับ
เอาละครับ แม็กเกมเท่านั้นครับฮาดีนี่
สุดยอดโอ้แต่ทรงผมอัดลี่กันเท่นะ
ใช่
จอห์นวิกครับ
ไม่พกปืนมาด้วยเดี๋ยวดูว่ายิงเข้าไหมครับแอลลี่โอ้โหกลางประตูเลยครับ
ยิงไปตรงกลางไม่ต้องคิดเยอะครับอัลลี่เอาแล้วก็เปิดหัวให้มิลานก่อนครับลูกนี้เนี่ยคนยิงบาซ่ากดดันนะครับ
โอ้โหเอาละครับสาวไม่สาวสาวไม่สาวสาวมาเสียบแล้วครับ
โอ้โห
เสียบมุมเสาไปเลย
ไปถูกแต่ไม่ถึงครับยิงเบียดเสาเข้าไปเลยครับวิกเตอร์โลเก้ครับ
จริงดีจริงๆครับลูกนี้ ภาพแบบตัวเทพฟุตบอล
ดูจังหวะนี้ก่อนฮะ ยิงโอ้โห
โอ้โหคมกริบเหมือนกันครับ
คมเหมือนกัน
เซโรรี่นะครับ เข้าไม่เข้าครับเข้าก็ไปต่อไม่เข้าก็จบเลย เฟรนยิงไกลดีครับแต่ไม่รู้ว่ายิงใกล้ๆอย่างนี้จะเป็นยังไงเต็มข้อเรียบๆครับเรียบเรียบคือเสร็จผู้รักษาประตูเรียบร้อยครับจบเกมเลยครับแบบนี้
โอ้โห ซ้ายลูกนี้ติดเซฟโตริยานี่นะครับสรุปว่าเป็น AC Milan นะครับเสมอกับบาร์ซ่าในเวลา 2-2 ก่อนจะเอาชนะจุดโทษไปได้ 4-3 ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ YouTube BG Sport ด้วยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดฟุตบอลรายการไหนก็รอติดตามได้